นะข้อที่หนึ่งน้องท็อปนะ วงเล็บ x บวกห้าคูณกับวงเล็บ x ลบห้าเริ่มได้เลยลูก โยงได้เลยลูกโยงได้เลย อ่าดีมาก บรรทัดแรกถูกแล้วต่อเลย ถูกต้องพอลบห้าบวกห้าหมดตรงนี้เป็น x กำลังสองลบยี่สิบห้าผ่านหนึ่งข้อต่อไปแยกเป็นสองวงเล็บก่อนลูกเป็น x บวกเจ็ดทั้งหมดกำลังสองแยกเป็น x บวกเจ็ดคูณกับ x บวกเจ็ดดีมากเลยอ่าทำเลย
เอ่อ
โยงนี้ก่อนได้เลยลูก x คูณ x เป็น x กำลังเลย อ่า
x กำลังสอง
ดีมากต่อเลยโยงต่อไปใช่ ถูกครับลูกต่อเลย ตัวสุดท้ายลูกเจ็ดคูณเจ็ดเลย อ่าดีมากสรุปบรรทัดสุดท้ายเลย ผ่านครับเยี่ยมยอดสองข้อเลย ครับครับ